เฮ็ดหยังผิด ฮะ เฮ็ดหยังผิดนี่ เฮ็ดหยังผิดนี่ฮะ เฮ็ดหยังผิดโต มาทำไมอันนี้เฮ็ดหยังผิด ตีมันก่อนนะ ตีมันก่อนนะอย่าอย่าอย่าแสดง อย่ามาขอโทษอย่ามาขอโทษ เฮ็ดหยังผิด ฮะ เฮ็ดหยังผิดดิ อย่ามาขอโทษ เบิ่งนู้ผู้ เนี่ย ไปเลย ไปเลยไปอยู่วัดผู้ไป ไป ไปอยู่กันยังคู่อยู่วัดผู้ไป ไปแม่ ว่าบ่ฟังความนี่ไปเลย ไปอยู่บ่ไปแม่ไป
ทางสุดท้ายของฮาร์อยู่ใต้นี้
ไปไปอยู่วัด บ่เอาแล้วบ่เลี้ยงแล้ว เอาบ่ฟังความ
อย่างนี้
นั่น โอ้ย